Gun, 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 gun. 1, 2, 3, 4, 5. Do you know gun, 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 gun? Are you ready to watch the adventures of Gun? Gun, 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 gun. We'll be running and playing and we'll have some fun. Gun, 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 gun. As soon as the sun comes up, everyone's on the go. From then it never stops, just like a minstrel show. All of our friends come over and we dance all day. Do you know gun, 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 gun? Are you ready to watch the adventures of Gun? Gun, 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 gun. We'll be running and playing and we'll have some fun. We'll be joking and eating and it will be fun. Gun, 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 gun.
โอ้ยโอเคพอได้แล้วนะ
เอ้ย
โอ้ยตอนนี้หน้าตาฉันน่ะแทบไม่เหลือเค้าความหล่อแล้วนะ เฮ้ยเร็วเกินไปแล้วหยุดเถอะช้าลงหน่อยที่นี่จำกัดความเร็วนะมีกล้องวงจรปิดนะรู้ไหม
ใครสนนะ
ว่าไงนะ
มาสิ
อ๋อเฮ้ยดูนั่นสิ
เฮ้ยไม่เอาไหนสู้เด็กก็ยังไม่ได้อะ
เฮ้ยได้ยินนะระวังปากหน่อยโอ้ยเจ้าตัวแสบ
ขำสุดๆเลย
น่าอายเนอะมาเร็วไปเถอะ
ไปเถอะ
เฮ้ยจะมากไปแล้วโอ้ยกลับมาก่อนโอ้ย หยุดนะฉันบอกให้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ได้ยินหรือเปล่า นี่จะไม่ให้ฉันเหลือศักดิ์ศรีบ้างเลยหรือไงเนี่ยฮะ โอ้โอ้ โอ้
น่าสงสารชะมัดญาติ
ทำไมฉันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ขอโทษครับท่าน
พอที่ฉันทนถูกเยาะเย้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ทนอีกแล้วไม่วิ่งแล้วฉันเสียศักดิ์ศรีฉันต้องไปแล้ว เฮ้ย ไร้ความภาคภูมิไม่เหลืออะไรแล้วคืนฉันอยู่ที่นี่ฉันก็เป็นแค่ตัวตลกของเจ้าพวกนี้ ฉันต้องไปจากที่นี่แล้วล่ะจะไม่มีใครเห็นฉันอีกรู้ไหมไม่มีวัน จะโกอินเตอร์ละ เฮ้ย อย่าตามฉันมาฉันจะไปแล้วฉันจะไปโกอินเตอร์แล้วอย่าตามฉันมา ไม่เอาแล้ว ต้องให้ฉันโดนย่ำยีศักดิ์ศรีอีกสักเท่าไหร่กันโอ้
เฮ้ยโอเคไหม
วันนี้ถ้า Gon กลับไปที่ป่าเมื่อไหร่ฉันก็จะไปจากที่นี่
แล้วนายจะไปไหนถ้านายไม่คอยดูแลที่นี่ต้องวุ่นวายแน่นอน
เฮ้ยไม่หรอกนะ
วุ่นวายสิมันจะยุ่งเหยิงมากๆเลยละ
เหรอ
แงอยู่แล้ว เอาเยี่ยมเลยพวกสร้างปัญหามากันแล้ว อุ้ยอ๋ออุ้ยอ๋อ
เรา
หมดสภาพเลย
ดูเขายิ้มเซ่
ผู้ร้ายจัดการเลย
เฮ้ยอย่าซนนะ
นายคิดว่าฉันจะจัดการสองตัวนี้ได้ไหม
ไม่มีทางเพราะนั้นไม่เคยเคารพนายหมายถึงก็แบบว่าช่างมันเถอะ
เฮ้ยฉันอยู่ฝ่ายศัตรูนะ
นายสู้เพื่อฉันเหรอพี่ชาย
น่าสงสาร
ช่างเถอะ บางทีฉันควรจะไปจริงๆ
ไม่เห็นเลยครับ ถ้าผมเจอผมจะบอกให้ว่าอาจารย์ตามหาอยู่นะซาบซึ้งจริงๆที่เห็นอาจารย์ Gon เป็นห่วงถึงขนาดนี้
คราวนี้ซุยไปทางไหนกันนะเขาชอบหลงทางด้วยสิ ฮะ Gon กับโอริทำอะไรน่ะดูเครียดจังเลย เฮ้นี่คุยอะไรกับ Gon เหรอ
โอ้ Gon หาลีดไม่เจอน่ะ
เขาตามหาลีดเหรอ
ไม่รู้ว่าทำไมแต่2-3 วันนี้ Gon ตามหาลีดตลอดเลย
เดี๋ยวฉันช่วยหาขอบคุณ
ด้วยความยินดี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน่าจะอยู่แถวนี้แหละนะอ้าวอยู่นั่นไง เฮ้ ลิส
อะไรอย่ายุ่งกับฉัน
Gon ตามหานายอยู่นะ
ก็ปล่อยให้หาไป หาฉันไม่เจอหรอก โอ้ ไม่มีใครออกมาแถวนี้หรอกนะ
นี่ Gon ตามหานายอยู่หลายวันแล้วนะ
ช่างก็เด้
เอ้ยฟังนะ Gon คิดถึงนาย
ได้ยินแล้วนะกลับไปซะ คนกำลังยุ่งอยู่ เฮ้ยรีบไปกันจะเสียใจนะบอกให้
โอเคไปก็ได้
Gon ตามหาฉันหลายวันแล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่เชื่อหรอก เฮ้ยเช
เยี่ยมเลย นั่นน่ะสิ
เยี่ยมมีความสุขจริงๆในที่สุดก็สำเร็จ ไม่อย่ามาทางนี้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไรไหมที่รัก
ช่วยด้วยเล็บ
น้อยทำอะไรของนายนะ
โอ้เราล้มเพราะเธอแล้วเธอทำอะไรไม่ทราบ เริ่มแล้วสินะ
แย่จริงๆเลย
อยากหาเรื่องเจ็บตัวนักใช่ไหม
อ๋อเหรอใครกันแน่ที่ต้องเจ็บตัวนะฮะ
แสบนักนะยายเตี้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นพวกเราบาดเจ็บเพราะหลุมที่พวกเขาขูดน่ะ
ก็ใช่แต่ว่าพวกเขาวิ่งแข่งแล้วก็เหยียบบ้านของพวกเราเหมือนกันนะ
อ้าวเราไม่ได้วิ่งแข่งเธอน่ะขุดหลุมตั้งหาก
นี่เงียบเลยผิดทั้งคู่นั่นแหละ
นั่นสินั่นที่อยู่ของเรานะ
ไปขุดที่อื่นไป
พวกนายวิ่งเร็วไป
เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ
ก็เจ้าช้างจอมพลังนะสิเขายึดบ่อน้ำแล้วไม่ให้เราเข้าใกล้เลย
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันไปคุยกับเขาให้นะโถ่เอ้ยพวกนายต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำแล้วก็คืนดีกันได้แล้วนะเฮ้ยเจ็บเลยมาเร็วไปเถอะ
ทำไมเป็นฉันเองอะฮะ ฉันจะขยับตัวไม่ไหวแล้ว
โอ้ยอยู่นี่เองในที่สุดก็เจอนายตามหาลิสอยู่ใช่ไหมฉันรู้เขาอยู่ไหนเดี๋ยวพาไปนะตามมันเลย
เห็นไหมดูสิ
บึงนี่มันใช่ของส่วนตัวนะแบ่งปันกันสิฮะเป็นหัวหน้าหรือไงอะฮะ แล้วหรือว่า
น่าเบื่อ
ดอกเด็กดึกเด็กดอกเด็ก
นายเองเหรอ
ดอกเด็กดึกเด็ก
ดอกเด็ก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  เฮ้ย มันเยอะเกินไปแล้วนะ ที่นี่น่าเบื่อจังเลย ฮะ ต้องการอะไรคิดสุคราวนี้อะไรอีกอะ
ดีจังที่นายยังอยู่นายอยากเจอตัวเขามากนี่ฮะ
หมายความว่าไงเจอฉันเหรอ โอ้ยอะไรมาทำอะไรที่นี่โอ้ย พวกนายมาที่นี่ทำไมต้องการอะไรจากฉัน
โถเอ้ยทำไมฉันต้องเป็นคนเริ่มด้วยนะ โอเคโอเครู้แล้ว
ไงต้องการอะไร
ก็แบบว่า เฮ้ย เราต้องการนายเราอยากให้นายกลับมา
ฮะทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนใจ
ตั้งแต่ที่นายไม่อยู่ทุกอย่างก็เละไม่เป็นท่าเลย
พวกเรารู้แล้วว่าการทำตามกฎสำคัญมากแค่ไหน
ใช่ถั่วต้ม
และพวกเราก็ต้องการใครสักคนมาช่วยดูแลให้พวกเราทำตามกฎนะ
โธ่พวกนาย ซึ้งใจ
เราต้องการนายกลับไปกันนะ
โอ้โห นี่ฉันเป็นอะไรเนี่ย โอเคฉันจะกลับไปมาเถอะ Gon โดดขึ้นมาเลย ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจเร็ว ย่ออาจารย์ ย่อ
ฉันชอบตอนจบแบบ happy จังฉันก็ต้องกลับแล้วล่ะ
เฮ้ย เราจะลงไปยังไงล่ะทีเนี้ย
นั่นเด็กลงไงอ่ะ
bye bye ลงมาดีๆล่ะเจอกันข้างล่าง
ไปก่อน
เฮ้ยไม่ยุติธรรมเลย เราจะทำยังไงดีอะ
โทษทีฉันก็คงช่วยไม่ได้นะ
ไม่เอาหน้ากลับมาเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ฉันจะวิ่งให้เร็วที่สุดเลย วิ่ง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 ไป